เวรกรรมคอยตามติดบ่วงชีวิตมิอาจหลุดพ้นบาปกรรมกระทำไปต้องชดใช้ต่อดวงวิญญาณ ปลดเหตุกรรมที่คอยรังควานปล่อยดวงวิญญาณให้หลุดพ้นกับพิธีถวายมหาสังฆทานเครื่องเก้าชำระล้างผลกรรมที่เคยกระทำแด่ทุกชีวิตกับอาจารย์สุภัคยาคนสื่อกรรมสัมผัสวิญญาณในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ณอาคารพุทธวิชาลัยสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า สาม ศูนย์ แปด สอง เก้า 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 สอง สาม สอง แปด และ ศูนย์ แปด สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เจ็ด